ไพศาลเบิกฟ้าบวก นครฟ้าหวนครับอ่ะเราลุ้นเราเชียร์เมฆก็กำลังมาฝนก็กำลังมานะครับ อ่ะไปลูกไป
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ติดฐานนิดๆแต่ว่าหมุนแต่ตองครับ
นครฟ้าหวนไป
ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางนะครับ ที่รี่เลยนะครับ สุดยอดการเดินทางครับเนียบมากๆแก้ว ควันติดบางๆหางดีครับเบื้องต้นนะครับอ่ะเราลุ้นกันต่อไปครับ สามร้อยผ่านไปนะครับ เบิ่งคักๆนะครับว่ามันสิประจาวเนาะ โอ้ย เจ้านะครับเป็นตาเจ้า ตอนนี้เท่าใดแล้วบ่ฮู้นะ
สูงมาสูงมา
นั่นๆๆบ่สูงปานใดครับ เออได้ประมาณยี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
โอ้ยเจ้านะครับ บอบอบอถึงเจ็ดนะครับ สี่สิบห้าสิบ โอ้ประมาณหกสิบห้านี่แหละครับ หรือหกสิบนี่แหละครับ โอ้นะครับเจ้านะครับ ตามลงมา ตึม
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบเจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ